อืมอืมออออนะคะวนลิ้นนิดนึงไม่ใช่แบบอออาออเฉยๆออออคือออคออักอักอักเมอักมักอักอักอักเดอักดักอัดอัดอัด c a r d c a r d คา a r k d ร์คด Car, okay. uh. uh, uh. uh, uh, ักคาร์ดครีดิตคาร์ดครีดออกเสียงเป็นค a อ d นะคะอ่ะเออเออเออฟอร์เออฟอร์ฟอออเซอร์อ่าเอทเอทเอท สเกิร์ตสเกิร์ตเอิร์ทเอิร์ทเอิร์ทเด์ะเอิร์ทเดอะท์สเกิร์ตสเกิร์ตอืมอ่าวิธีนะคะในการคิดให้เป็นภาษาอังกฤษเนาะ when you say when you say the word in English what sentence do you think about this word that you can say the words in sentence it's easy to Is uh, it easy to understand vocabulary by uh, using it? Okay, my nice girl. When you see someone in the morning, wow, uh, uh, she is wearing new, new skirt. Wow, nice girl. She is wearing new skirt. She is nice girl. you can say, you can say, wow, uh, Paula. Wow, Paula, nice girl. Oh, wow, thank you, thank you. This is my new skirt, lady. Earth to earth to earth, earth. The earth, dirt. Mm. Earth. You are earth. Earth, earth, earth. No earth. Nurse. Earth, for earth, fur. เอิร์ทเอิร์ททิร์กีทิร์กีค่ะเอิร์ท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 วันมาก็ทําน u r s e f u r turkey h อ r ร h ท r ออ่าถ้าใครมีคําถามเนาะเกี่ยวกับอ่านออกเสียงเนาะสามารถพิมพ์คอมเมนต์ลงมาได้เลยเนาะ if you have any question about how to improve Uh -huh. the way or the way to learn English. Mm. Improve your pronunciation. Improve your English skill. You can put your comment below in comment section. Okay. Oh oh. An anna hunter hunter. For for farmer. g r Gar, the in, inner, in, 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 end, in, end, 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 garden, gardener, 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 Egg, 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 B, egg, bake, bake, hunter, farmer, gardener, beggar, mm. or, or, orner, orner, orn, corn, corn, On น n o นอนบออนบอน On นอ o นอันฮอันฮอนอ๊กอ๊กอ๊กเพออ๊กพอกคอร์นบอร์นฮอร์นพอกอาร์อร์วเสียง้าวนะคะอาร์แอวซาวอาร์ Our. Uh, the ending with our. Uh, uh. Our. Our. Out. Out. Our. Oh, uh, no, no. The ending with t sound. T sound, huh? Out. A uh, out. A uh, out. Sh out. Shout. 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 Out, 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 K, out. out, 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 out. Yeah. out, out, out. Uh. out. <laughs> out. shout, out, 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 ow how. out, ow, out, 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 ow, out, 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 อ่าแบบนี้นะคะคราวคราวอืมอ่าต่อมาต่อมาอ่ามีใครฝึกพูดตามไหมคะมีใครฝึกพูดตามไหมอ่าใครฝึกพูดตามพิมพิมพสาม,มางอ่าพิมพสาม,มาอ่ะอืมโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนอะโอ้ยเนอะโอ้ยเข้โอ้ยคยน์คยอ่ะสามสามนะคะโอ้ยโอ้ยเนอะโอ้ยน้ยส์โอ้ยโอ้ยเพอโอ้ยตอยต์ขอบคุณสำหรับการเข้าใจขอใจกดไลค์กดแชร์นะคะออยลออยอ่ะ oil นะฝากค่อยๆเขอา,าใจกดไลค์กดแชร์นะคะ c o i n noise point oil oil อขอบคุณคุณปักกิ่งนะคะแชร์ share, ให้เนาะอืม oil oil toy toy มันมันไม่ใช่แบบเสียงแบบ toy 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 แบบนี้นะ toy toy น huh? ะ Employ em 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 employed m m m employed o i o i o y นะเป็น o i p l e o i p l o i p l o i employed soy annoyed นะ n n n annoyed ะอืมต่อมา เสียงดับเบิลโอนะเป็นเสียงอุนะคะเป็นเสียงสั้นนะเคียนเหมือนกันนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นเสียงอุเสียงสั้นนี้เป็นเสียงอูเสียงยาวอุเคอุคอุบเบอุบุกอุเออุเคออุดเฟออุดฟุดอูอันนี้เป็นเสียงยาวนะออกเสียงเป็นอูอูเพออููอุดอุดอุดเฟออุดฟดฟดนะอันนี้เป็นเสียงสั้นนะอุชอุช Uch, per uch, put, uch, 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 be butch. Ah, uu, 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 per u, pu, pu. Uh, -huh. Uta, uta, u ut, per, ut, put. Uh -huh. Book, foot, poo, food, putch butch. pull push อ่าแบบนี้นะ push อันนี้เป็นเสียง T นะคะนี่เป็นเสียงเอน็ดพุช p u l p u ด l ฝนฝนออนะคะออออสอสอสอ ออสออสออสเคออส o อสออสออสออสเพออสพโอโอเพโอโ a โอได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงฝนไหม อออนยูะคะโออเออจอเลออรอรอเพอโอพอเพอโอพ เอาเอาบ้อเอาเบอออบอออออเท่านี้ก่อนนะฝนตกหนะักมากนะคะไปแล้วนะทุกคนฝนตก บายจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะเดี๋ยวเจอกันใหม่โอ้กูปีนบ่ได,ด้แล้วนี่เอาวผู้ปีนผู้ปีนไหลบ่ได,ด้บบดนี้